สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะผมระบบสแกนใบหน้าเปิดปิดประตูอัตโนมัติ โดยใช้ Raspberry Pi ร่วมกับตัว OpenCV โดยใช้กล้องเว็บแคมอัตโนมัตินะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้นะผมเราได้ใช้ในส่วนตัว Raspberry Pi สาม บี บวกนะครับเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับกล้องเว็บแคมนะซึ่งเป็น interface แบบ ยู เอส บี ที่จะทำหน้าที่ในการนะครับอ่านรูปพรรณสันฐานของใบหน้านะครับส่งไปยังตัวโปรแกรมภาษา Python ที่ลงในส่วนของตัว Library OpenCV เอาไว้ครับนอกจากนั้นยังมีในส่วนของตัวรีเลย์ขนาดหนึ่ง Channel ที่จะทำหน้าที่ในการปลดล็อกกับล็อกในส่วนของตัว solenoid นั่นเองครับสำหรับตัว solenoid ที่เรามาต่อนะครับเราก็จะทำการต่อระหว่างขา เอ็น โอ กับขา C นะครับอนุกรมกันกับตัวหน้าสัมผัสของรีเลย์ครับเพื่อทำหน้าที่ในการตัดต่อไฟให้ตัว solenoid นั้นปลดล็อกหรือว่าทำหน้าที่ในการล็อกประตูได้นั่นเองครับสำหรับการใช้งานครับในส่วนของ Raspberry Pi นี้นะครับก็จะทำการต่อกับตัวสายแลนของ Wi-Fi router ครับเพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถที่จะทำการดูประวัติการเข้าออกนะครับผ่านประตูโดยการสแกนใบหน้าผ่านหน้าเว็บได้นะครับในส่วนของตัว power supply ก็ใช้ ดี ซี ห้า โวลต์ครับอาจจะมาจากที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบ ยู เอส บี นะครับซึ่งเป็นหัวแบบ Micro C ก็ได้ กระแสแนะนำครับไม่ต่ำกว่า ห้า แอมป์เนื่องจากว่าตัวกล้องของเราจะกินกระแสค่อนข้างเยอะกับตัว Raspberry Pi นะครับในขณะที่มันทำงานอยู่นั่นเองครับซึ่งตัว Raspberry Pi ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวโฟลเดอร์ฐานข้อมูลรูปพรรณสันฐานของใบหน้าของผู้ใช้งานแต่ละคนที่ทำการลงทะเบียนเอาไว้นะครับถ้าเกิดว่าตัวกล้องของเรานั้นสแกนใบหน้าแล้วนะครับไปเปรียบเทียบกับตัวนะครับฐานข้อมูลรูปพรรณสันฐานใบหน้าในตัวโฟลเดอร์ฐานข้อมูลของเราแล้วตรงกัน ก็จะสั่งให้ตัว solenoid ของเรานะครับทำงานโดยการ on นะครับในส่วนของตัว รีเลย์ของเรานั่นเองครับ หน่วงเวลาอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก วินาทีครับก็จะจ่ายไฟกลับเข้าเดิมเพื่อทำหน้าที่ในการล็อกนะครับตัวกลอน solenoid ของเราอีกทีหนึ่งนั่นเองครับซึ่งนะครับตัวกล้องของเรานั้นก็สามารถที่จะทำการติดตั้งไว้ตรงที่หน้าประตูก็ได้นะครับ เพื่อสำหรับในการ access เข้าเปิดประตูได้นั่นเองครับ และสำหรับการใช้งานครับ นอกจากเราจะต่อสายแลนแล้วนะครับ เราก็ทำการต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เข้ากับหน้าจอเพื่อแสดงผลการทำงานอาจจะเป็นจอ แอล ซี ดี ที่มีนะครับ interface แบบ เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ได้เช่นกันครับแล้วก็ทำการเปิดเครื่องครับ เมื่อเราจ่ายไฟให้กับตัว Raspberry Pi ครับ รอสักครู่ครับนะฮะให้ตัว Raspberry Pi ของเราทำการบูตระบบขึ้นมา ซึ่งก็จะทำการเรียก Component Library ต่างๆ ในส่วนของตัว OpenCV และภาษา Python ที่เราได้ทำการเขียนไว้นั่นเองครับนะนี่ Raspberry Pi กำลังจะบูตนะครับ ครับและสำหรับตัวโปรแกรมนะฮะที่ทำหน้าที่ในการรีโมทเข้าไปสั่งให้ตัว Raspberry Pi ทำงานนั้นในที่นี้นะครับ เราก็จะใช้ในส่วนของตัวโปรแกรม วี เอ็น ซี ครับ ซึ่งก็จะอยู่บนหน้าคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งนั่นเองครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่จำเป็น นะครับทำการรีโมทก็สามารถที่จะใช้ในส่วนของตัวเมาส์คีย์บอร์ดเสียบเข้าสู่ขั้ว ยู เอส บี ของตัว Raspberry Pi เพื่อทำหน้าที่ในการสั่งงานได้เช่นกันนะครับ เหมือนกันวิธีการเหมือนกันไม่ต่างกันนั่นเองครับ เมื่อนะครับตัว Raspberry Pi ของเราบูตระบบขึ้นมาครับ ในที่นี้ครับเราจะทำการ install ในส่วนของตัวโปรแกรม วี เอ็น ซี Viewer ของเราครับ เมื่อเรา install และเรียกโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็ใส่ ไอ พี address ของตัว Raspberry Pi นะฮะ ในที่นี้ก็คือ หนึ่ง เก้า สอง ดอท หนึ่ง หก แปด ดอท หนึ่ง ดอท หนึ่ง หนึ่ง สี่ ครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ enter ก็จะถามหารหัสขึ้นมา username คือ Pi password คือ Raspberry เสร็จแล้วปุ๊บ Enter ครับอ่าก็จะเห็นหน้าจอ Desktop ของตัว Raspberry Pi นะครับเหมือนกันเดะเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรม วี เอ็น ซี ที่จะทำหน้าที่ในการ Team View ไปสั่งงานให้ตัว Raspberry Pi นั้นทำงานในส่วนตัว Source Code OpenCV ของเรานั่นเองครับ เมื่อเข้ามาสู่หน้าจอ Desktop ของตัว Raspberry Pi ครับ เข้าไปที่ Console นะครับอ่า เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีปรากฏนะครับคำสั่งให้เราพิมพ์เข้าไป ในที่นี้เราพิมพ์คำสั่ง sudo su ครับ เพื่อเข้าสู่ super user นะครับ และในส่วนของตัวคำสั่งนะครับ cd face recognizer ซึ่งจะจะเป็นในส่วนของตัวโฟลเดอร์ที่ทำหน้าที่ในการเก็บ source code Python ร่วมกับ library ของตัว OpenCV ที่จะทำหน้าที่ในการตรวจจับรูปพรรณสันฐานของใบหน้าที่เราบันทึกไว้ในฐานข้อมูลนั่นเองครับ เสร็จร้อยนะครับ แล้วก็พิมพ์คำสั่งนะครับ sudo python face detected นะครับ py นะครับ อ่านะครับ แล้วก็ dot backslash นะครับ sorted output image ซึ่งตัว sorted output image ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นโฟลเดอร์ที่ทำหน้าที่ในการเก็บฐานข้อมูลรูปพรรณของสันฐานของใบหน้านะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะในการลงข้อมูลเข้าไปใหม่ หรือทำการลบข้อมูลเข้าไปใหม่ก็สามารถทำได้นะครับนะก็นะครับ sudo python face detected video py dot นะครับ backslash sorted output image ตรงนี้นะครับเรียบร้อยปุ๊บแล้วก็ enter ครับ รอสักครู่ครับ ตัว Raspberry Pi ของเราจะทำการเรียกโค้ดภาษา Python ที่เราได้ทำการพัฒนาไว้นะครับ แล้วก็อ่านค่า library ต่างๆนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็จะเห็นนะครับในส่วนของตัวหน้าจอนะครับโน้ตบุ๊กของเราเนี่ย ก็จะปรากฏ นะครับรูปนะครับในส่วนที่ผมได้ทำการอัดคลิปนะฮะในการทดสอบอยู่นั่นเองครับ หรือนะฮะจะมาดูในส่วนของตัวหน้าจออีกหน้าจอที่ต่อกับตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ได้ ซึ่งในส่วนนี้เราก็จะทำการ stream ผ่านคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งโดยใช้ นะครับสัญญาณโดยเสียบสายแลนนั่นเอง แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราเสียบจออยู่ที่หน้า ในส่วนตัว Raspberry Pi เนี่ยก็สามารถที่จะแสดงผลออกมาทางหน้าจอ แอล ซี ดี ได้เช่นกันครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองใช้ใบหน้าของผมเนี่ยนะทำการตรวจจับก่อนนะครับ ตอนนี้รีเลย์นะครับของเรามีไฟสีเขียวติดแค่ดวงเดียวตอนนี้นะครับรีเลย์ยังไม่ on นั้นแสดงว่าตอนนี้อยู่ในสภาวะล็อกของตัวกลอน solenoid อยู่นั่นเองครับทีนี้เดี๋ยวผมลองเอาหน้าเข้าไปใกล้ๆนะครับ ในส่วนของตัวกล้องของเรานะครับ สักครู่ครับ อ่าเรียบร้อยครับ ก็จะเห็นครับเมื่อผมสแกนใบหน้าเห็นไหมครับรีเลย์ก็จะมีไฟสีแดงติดประมาณ ห้า วินาทีครับ เพื่อทำหน้าที่ในการปลดล็อกให้ผู้ใช้งานสามารถที่จะทำการผลักประตูออกไปได้นี่เองครับลองดูอีกทีนึงครับ อ่าเรียบร้อยครับ เห็นไหมครับก็จะมีหน้านะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อของผู้ที่นำมาสแกนนะครับ ปรากฏอยู่บนกรอบของเรานั่นเองครับ ลองอีกครั้งครับ อ่าประมาณนี้นะครับอ่านี่ก็คือใบหน้าผมนะครับ ที่นำมาสแกนกับตัวกล้อง ซึ่งตัวรีเลย์ตัวนี้ก็จะหน่วงไว้อยู่ที่ประมาณ ห้า วินะครับ แล้วก็ทำการปลดนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ ไม่ให้ลืมล็อกนั่นเองครับ ซึ่งตัวระบบของเราเนี่ยนะครับ ก็จะทำการเขียนไว้ ถ้าเกิดนำมาสแกนใบหน้า ถ้าเกิดว่ามีอยู่ในฐานข้อมูลจริง ก็จะสั่งให้ตัวรีเลย์นั้น on เพื่อทำให้ในการปลดล็อกในส่วนของตัว solenoid หน่วงเวลาไว้อยู่ที่ประมาณ ห้า วิ ซึ่งเราสามารถที่จะแก้ไขได้ในได้ในซอฟต์แวร์ ถ้าเกิดเราต้องการให้มันนานกว่านั้นนะครับ ก็ทำการล็อกนะครับ กลับเข้าเดิมเพื่อทำให้ที่การล็อกประตูในขณะที่เรานะฮะยังไม่มีการสแกนเข้ามาอีกรอบใหม่ขึ้นมานั่นเองนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับ อ่าเรียบร้อยครับ อันนี้คือรูปพรรณสันฐานของใบหน้าของผมนะครับ อีกทีนึงครับ อ่าครับ relay on นะครับ อ่านะครับห้าวินาทีครับประมาณนะครับ ครับผมนี่คือในส่วนของตัวนะครับการสแกนใบหน้านะครับก็คือทำงานทีนี้นะครับในส่วนของตัว ฐานข้อมูลของเรานะครับที่เราก็สามารถที่จะเข้าไปในคอมของเราได้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่อันใหม่เลยครับ ในที่นี้ครับผมเราก็เข้าไปที่ user อ่า เว็บของเรานะครับก็คือ เว็บ Explorer ของเราอาจจะเป็น Chrome ก็ได้ ไอ อี ก็ได้ Internet Explorer ก็ได้นะครับ ในที่นี้เราก็จะพิมพ์ ไอ พี address ของตัว Raspberry Pi ครับ ในที่นี้ หนึ่งเก้าสอง นะครับ dot หนึ่งหกแปด นะครับ dot หนึ่ง dot หนึ่งหนึ่ง สี่ ครับ backslash นะครับ login dot php นะครับ อ่านะครับประมาณนี้นะครับแล้ว enter ก็จะปรากฏนะครับหน้าตาของตัวหน้าเว็บของเราครับ ในที่นี้คือ admin password คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ แก้ไขได้ในฐานข้อมูลนะครับ ตรงนี้ผมใส่ไว้ก่อนนะครับ submit ครับ ทีนี้นะครับผมที่หน้าเว็บของเราเนี่ยก็จะปรากฏใบหน้านะอาจจะเบลอบ้างนะเนื่องจากว่าผมอัดคลิปไปด้วยหน้าอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ พร้อมทั้งชื่อที่ทำมาสแกนเมื่อกี้นะครับ สแกนว่าเป็นชื่ออะไรแล้วก็ปรากฏกรอบล้อมรอบใบหน้านั้นนะครับ ทีนี้ก็จะมีปุ่ม Command อยู่นะครับ ก็คือ Open ในที่นี้ก็คือการเปิด Solenoid โดยที่ไม่จำเป็นต้องสแกนนั่นเองสามารถคลิกเปิดได้เลยนะครับเดี๋ยวผมลองคลิกดูนะครับ ดูที่ Solenoid ครับ อ่า เรียบร้อยครับ อ่า เห็นไหมครับ คือคลิกหนึ่งครั้งก็เปิดครั้งหนึ่งอะครับ อ่า ก็สามารถที่จะสั่งผ่านนะครับ เปิดผ่านเว็บก็ได้หรือโดยการสแกนใบหน้าที่นะครับตัวกล้องก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าจะใช้งานในลักษณะแบบไหนครับ นะครับ อีกส่วนหนึ่งครับก็จะเป็นในส่วนฐานข้อมูลที่ได้บันทึกเอาไว้นะ ในที่นี้ก็จะเป็นไฟล์ฐานข้อมูลเลยครับ บันทึกว่านะครับชื่อนามสกุลอะไรเข้ามาวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ลำดับที่เท่าไหร่ครับ ถ้าเกิดเปิดเครื่องใหม่ก็จะเริ่มนับตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง สาม เรื่อยลงมาครับ รวมถึงนะครับรายชื่อที่ทำได้ทำการสแกนและสามารถที่จะเข้ามาได้นะครับ แล้วก็สถานะก็คือการเข้าตรงนี้นั่นเองนะครับ เป็น in เป็น out นะครับ ตรงนี้ อ่าในนี้คือชื่อผมครับนะฮะ ก็ประมาณวันเดือนปีนะครับ วันเดือนปีชั่วโมงนาทีวินาทีครับ แล้วก็มีชื่อนะครับที่ได้ทำการเปิดประตูออกมานะครับโดยการสแกนใบหน้าในที่นี้ก็จะทำการบันทึกอยู่ในตัวฐานข้อมูลก็เก็บเป็น log file log ไว้นะครับ แล้วก็ back กลับไปนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือจะเป็นหน้าเว็บไว้สำหรับในการเปิดปิดโดยใช้ manual นะครับ แล้วก็รูปพรรณสันฐานใบหน้าล่าสุดที่ได้นำมาสแกนเมื่อสักครู่นี้นั่นเองครับ และในส่วนของนะครับไฟล์นะครับที่จะทำมาที่ในการเก็บรูปพรรณสันฐานของใบหน้าในที่นี้เราใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า FileZilla ครับนะฮะเข้าไปดูในตัวฐานข้อมูลของตัว Raspberry Pi นะครับ ก็ไปที่ ไฟล์นะครับ Site Manager นะครับ พิมพ์ ไอ พี address ของตัว Raspberry Pi นี้ที่คือ หนึ่ง เก้า สอง ดอท หนึ่ง หก แปด ดอท หนึ่ง แล้วก็ ดอท หนึ่ง หนึ่ง สี่ ครับ ส่วน pass user ก็คือ Pi password คือ Raspberry เหมือนเดิมครับ อ่าครับ ทีนี้ครับผมดูที่กรอบทางด้านอ่าขวามือครับ นี่คือโฟลเดอร์ที่ทำงานเก็บ source code ของเรานะครับ อันนี้ก็คือ sorted output image ตรงนี้นะครับ ก็จะมีรายชื่อของคนเลยก็คือว่าใหม่ พิสิทธิพล ส่วน no user ตัวนี้ก็คือจะเป็นโฟลเดอร์ที่เราตั้งไว้ในขณะที่นะมันสแกนแล้วไม่เจอในส่วนของทั้งทั้งสองหรือทั้งสามโฟลเดอร์ของเราเนี่ยก็จะมาลงที่ตัว no, no user ในกรณีที่เราไม่สามารถหาตัวใบหน้ารูปพรรณสันฐานนั้นได้นั่นเองครับอันนี้ใหม่นะครับก็ใส่เข้าไป นี่ก็ใบหน้าพิสิทธิพลครับ ถ้าเกิดรูปที่เราใส่เข้าไปเนี่ยนะครับ ยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ แต่รูปแต่ละรูปห้ามเกินนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกคูณร้อยยี่สิบแปด พิกเซลนะครับ เนื่องจากว่าตัวการประมวลผล Raspberry Pi มันอาจจะมีข้อจำกัดนิดนึง ฉะนั้นต้องเป็นรูปที่ขนาดพอดีพอดีหรือนะครับ รูปที่ไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด เมกะไบต์นั้นก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปพรรณสันฐานใบหน้าที่เราเก็บเอาไว้ ถ้าเกิดว่าเราต้องการนะครับ เพิ่มนะครับ user หรือว่าเพิ่มรายการสมาชิกที่สามารถสแกนเข้าไปได้ เราก็สามารถที่จะทำการถ่ายรูปและทำการคลิกสร้างโฟลเดอร์ตรงนี้เข้ามาก็คือ create directory ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บแล้วก็ใส่รูปพรรณสันฐานใบหน้า ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้านบนนะครับ ถ้าเกิดรูปเราที่นำมาใส่ในฐานข้อมูลแตกต่างจากรูปปัจจุบันอย่างเช่นมีหนวดผมยาวขึ้น อันนี้ก็ต้องอัปเดตในส่วนของตัวรูปที่เราสร้างเข้าไปด้วยเพื่อความแม่นยำในการทำงานของตัว Raspberry Pi ของเรานั่นเองครับ ถ้าเกิดยิ่งใส่มากเท่าไหร่ยิ่งแม่นยำเยอะเท่านั้นเพราะว่ามันจะอาศัยการเรียนในส่วนของตัว OpenCV แล้วไปเปรียบเทียบกับหน้าพรรณสันฐานใบหน้าที่อยู่ในฐานข้อมูลนั่นเองนะครับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฐานข้อมูลของตัว Raspberry Pi ครับ นะครับ ตัวนี้เครื่องกำลังทำงานอยู่นั่นเองครับ ตัวกล้องอาจจะมี lag บ้างนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่า OpenCV ใน Raspberry Pi มันจะใช้เวลาในการทำงานนิดนึงครับ แต่ว่าก็ไม่ lag มากนะครับ ก็สามารถเปิดปิดได้ทันทีเมื่อนำนะครับใบหน้าของเรานำมาสแกนนั่นเองครับ เราอีกครั้งครับ อ่ามาแล้วครับ ครับผมขอจบการนำเสนอนะครับ ระบบเปิดปิดประตูอัตโนมัติโดยใช้การสแกนใบหน้าควบคุมด้วยตัว Raspberry Pi โดยใช้กล้อง OpenCV ร่วมกับนะครับก็ OpenCV และภาษา Python แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ